สวัสดีครับ ผมโจอี้ศิริสิทธิ์กุลสัมพันธ์ทิพย์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตสังกัดที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ
หลังจากที่เอ่อคุณโจอี้เรียนหลักสูตร CFP ไปแล้วครับชุดวิชาที่หนึ่งชุดวิชาที่สองหลักสูตรปรับปรุงเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกก็ค่อนข้างที่จะสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับในการขาย product ประกันทั่วๆไปได้รวมถึงรู้สึกอยากเข้ามาวางแผนการเงินแบบเต็มตัวมากขึ้นอย่างเนี้ยครับเพราะรู้สึกว่าเอ่อเนื้อหาตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะไม่ได้มีคนพูดถึงกันเยอะทำให้ลูกค้าที่กำลังพิจารณาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นประกันหรือว่าการลงทุนอย่างเงี้ย เขายังไม่ได้มีคนมาแนะนำลงลึกถึงเรื่องของรายละเอียดของการวางแผนการเงินขนาดนี้ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราอบรมไปแล้วชุดวิชาที่หนึ่งชุดวิชาที่สองปรับปรุงอะไรเงี้ยครับมีเป้าหมายใหม่ๆหรือความคาดหวังใหม่ๆในในเส้นทางการเงินต่อไปไหมครับ
เป้าหมายใหม่มีครับก็อยากจะไปทำเรื่องของการวางแผนการลงทุนแบบเต็มตัวมากขึ้นหลังจากได้เรียนตัว CFP โมดูลที่สองก็รู้สึกเลยว่าเห็นโอกาสครับว่าวันเนี้ยเอ่อคนที่อยากจะลงทุนมีเยอะครับแต่ว่าบางทีเขาขาดคนให้คำแนะนำหรือวางแผนพอได้เรียนตัว CFP โมดูลที่สองฉบับปรับปรุงเนี่ยมันมีเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการเงินเชิงพฤติกรรมด้วยไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างให้ประโยชน์กับผู้ลงทุนได้ว่าวันเนี้ยบางครั้งการที่เราลงทุนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของการวิเคราะห์หรือเป็นเรื่องของการเอ่อเลือกสินทรัพย์อย่างเดียวมันอาจจะมีเรื่องของเขาเรียกเหมือนอคติของตัวเองด้วยครับว่าเราตัดสินใจผิดพลาดหรือบางทีเราอาจจะติดอยู่กับภาพในอดีตเกินไปหรือเปล่ามันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าองค์ความรู้ของ CFP โมดูลที่สองเนี่ยสามารถเอาไปช่วยวางแผนได้ทำให้อ่าผู้ลงทุนอาจจะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ
โอเคครับผมคุณโจอี้มีความคิดยังไงยังไงเกี่ยวกับท่านอาจารย์ที่สอนท่านวิทยากรนะฮะตอนที่เราเรียนโมดูลหนึ่งก็แล้วแต่หรือว่าอย่างล่าสุดเรียนสองปรับปรุงไปอะไรเงี้ยฮะ
ครับก็รู้สึกประทับใจอาอาจารย์ทุกท่านเลยครับเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเก่งมากเลยโดยเฉพาะที่ผมยอมรับเลยว่าที่ผ่านโมดูลที่สองมาได้เนี่ยก็คงต้องยกให้อาจารย์ปิงอะครับเพราะว่าในในคลาสเนี่ยอาจารย์จะค่อนข้างที่จะสรุปสูตรอธิบายสูตรได้ค่อนข้างเข้าใจเพราะว่าของผมก็เป็นคนไม่ได้เก่งคำนวณแต่พออาจารย์ปิงอธิบายพอเจอโจทย์คำนวณมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเป็นปัญหามากครับ แล้วรวมถึงกับวิทย์อ่าอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยที่แบบบอกเทคนิคทำให้เวลาเข้าไปสอบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายแล้วก็ทำข้อสอบได้ง่ายมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งอ่านทำความเข้าใจเองทั้งหมดครับ
โอเค ครับผมโอเคเดี๋ยวไว้ผมแจ้งอาจารย์ปิงให้ แล้วก็อ่าต่อไปนะครับเนี่ยตอนที่มาเรียนนะครับได้ยินตัวหลักสูตร CFP มาจากไหนอะฮะ
ก็พอดีก่อนหน้านี้ผมเป็นตัวแทนของบริษัทเมืองไทยแอคซ่าครับแล้วเขาก็มีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอดีผมยังไม่ได้จบปริญญาตรีก็เลยเห็นตัว พี อาร์ ขึ้นมาว่าสามารถสอบได้โดยที่ไม่ต้องมีปริญญาตรีแล้วอะไรเงี้ยครับสามารถขึ้นทะเบียน IP เพื่อเอามาขายพวกผลิตภัณฑ์ Unit Link ได้ผมก็เลยสนใจครับ
อ่าโอเคพอรู้จัก CFP แล้วอะครับของคุณโจอี้เนี่ยรู้จัก ThaiPFA ได้ยังไงครับหรือว่าทำไมแบบเอ้ยตอนไปหา training แล้วทำไมถึงมาเลือกเรียนกับ ThaiPFA อะไรเงี้ยครับ
ก็ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็เห็นชื่อเสียงของทางสถาบัน ThaiPFA เนี่ยค่อนข้างดีเลยมีแต่คนแบบ feedback ว่าเรียนแล้วสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจเลือกรวมถึงพอเห็นอาจารย์แต่ละท่านด้วยก็ก็ไม่ธรรมดาผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเข้ามาเรียนกับทาง ThaiPFA ครับ
นี่ครับอ่าความรู้สึกตอนอบรมแล้วกันว่าก่อนอบรมกับหลังอบรมในในทั้งสองชุดวิชาเนี้ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างอะครับหรือว่าคุณโจอี้แบบได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยครับ
ความแตกต่างก่อนของสองโมดูลตัวโมดูลที่หนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างเนื้อหามันกว้างแล้วมันทำให้ผมเห็นภาพชัดเจนว่าการวางแผนการเงินจริงๆอะครับมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างจริงๆอะผมอยากเป็นที่ปรึกษาการเงินอยู่แล้วแต่พอก่อนหน้าที่จะเรียนเนี่ยมันไม่รู้ว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างหลังจากเรียนโมดูลแรกไปปุ๊บรู้เลยว่าเรามีส่วนความรู้ตรงไหนบ้างที่เราจะต้องเข้าไปโฟกัสเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้เป็นที่ปรึกษาการเงินหลังจากได้เรียนโมดูลที่สองไปแล้วอย่างเงี้ย ในส่วนของโมดูลที่สองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการวางแผนการลงทุนมันมีมากกว่าการซื้อผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับโดยก่อนหน้าที่ผมจะเรียนเนี่ยผมก็เข้าใจว่าการวางแผนการลงทุนเนี่ยก็คือการเลือกหุ้นหรือเลือกหลักทรัพย์แต่ว่าพอมาได้เรียนปุ๊บมันก็สามารถวางแผนได้มากกว่านั้นผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความประทับใจที่ตรงสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดเพื่อใช้ service ลูกค้าได้คนที่ต้องการจะลงทุนครับ
ตอนที่อบรมมีมีเรื่องไหนที่แบบว่าเอ้ยเราคาดไม่ถึงหรือแบบเกินความคาดหมายไหมว่าเอ้ยจริงๆตั้งใจมาเรียนแบบได้เนื้อหาแหละแต่มันแบบมีบางเรื่องที่เราแบบเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเกินคาดอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เป็น โมดูลสองมากกว่าครับที่รู้สึกว่ามันเกินคาดมากๆก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการวางแผนการลงทุนเลยเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อข้างต้นว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันมีการวางแผนการลงทุนที่มันสามารถออกแบบ portfolio ให้ลูกค้าได้ขนาดนี้พอได้เรียนรู้ตรงนี้ไปมันสามารถช่วยวางแผนให้ลูกค้าได้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีเราก็สามารถลงทุนได้ทำให้เงินของลูกค้าเติบโตแล้วก็บรรลุเป้าหมายตามที่เขาต้องการได้
คุณโจอี้มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหลายๆท่านที่อาจจะกำลังแบบสนใจแนวทางเนี่ยแต่เขามองว่าเอ้ยมันยากหรือเปล่ามันจะสอบได้ไหมอะไรเงี้ยเนื่องจากของคุณโจอี้แบบผ่านการอบรมมาแล้วผ่านการสอบมาแล้วเนาะมีแนวทางยังไงแนะนำแบบเพื่อนๆหรือน้องๆที่เขากำลังสนใจแนวทางสองปรับปรุงไหมครับ
การจะเข้ามาสอบอะครับจริงๆก็เรื่องของเนื้อหาของ CFP อะครับถามว่ายากไหมก็ยากแต่ก็ผมก็เชื่อว่ามันไม่มีอะไรยากเกินความพยายามความสามารถที่เราจะพัฒนาตัวเองได้ครับก็อยากจะเชิญชวนครับให้น้องๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่รู้สึกว่าเราอยากจะได้ตัว IC หรือ IP และต้องมาเรียนตัว CFP โมดูลสองปรับปรุงเนี่ยเข้ามาเรียนกันเยอะๆครับเพราะว่าผมเชื่อว่ามันจะทำลายกำแพงทำให้เราพัฒนาตัวเองไปได้อีกก้าวหนึ่งครับ